เป็นเรื่องที่สาวๆรออยู่แล้วก็รอติดตาม เพราะว่าวันพรุ่งนี้แล้วทั้งเสาร์และอาทิตย์นะคะ จะเปิดรับสมัครกันแล้ว พูดถึงแบบนี้รู้เลย รับสมัครนี่ Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม
เขามีอายุใช่ไหมตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ห้ามเกินเท่าไหร่
รู้แล้วใช่
อ่า
รู้อะแต่ว่าในรายละเอียดวันนี้พิเศษอีกหนึ่งวันนะคะอ่ะบันเทิงวาไรตี้นะคะ
ครับ ครับ
น้องโบบูชารออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้มมิทินสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ห้องส่งของเรานั้นนะคะ สวยงามเจิดจรัสนะคะ ไปด้วยเพชรเม็ดงามจริงๆคุณผู้ชม วันนี้นะคะ คนที่นั่งอยู่ข้างบัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสาวงามที่ไม่ได้โด่งดังแค่ในระดับประเทศไทยของเรานะคะ แต่เธอไปโด่งดังไกลถึงเวทีโลกค่ะ เป็น เป็นสาวผิวสีคนแรกนะคะ ที่ไปคว้ามงในเวทีโลกนะคะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก หลายคนเนี่ยบอกเลยว่าตอนนั้นเริ่มเชียร์นางงาม เพราะมาเชียร์คนคนนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะงั้นอย่ารอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยนะคะ กับน้องเมญ่าค่ะ สวัสดีนะคะ น้องเมญ่า
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น Miss Thailand World ปี สองพันสิบสี่ นะคะแล้วก็ไปคว้ารางวัล
ใช่ค่ะ
People Choice Award มาด้วยในปีนั้น เป็นคนที่
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดเนี่ยของเวที Miss World ระดับโลกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยมากคุณผู้ชมคะ <laughs> คือดิฉันบอกว่ามีใครมีแว่นกันแดดให้ดิฉันไหมคะ คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหูมงแบบที่อยู่บนหัวเนี่ยนะคะ
แสบตาใช่ไหมคะ
แสบตามากจริงๆนะคะ เอาแล้วมีอ่อนแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้
มีการเอานิ้วขึ้นมาด้วยนะคะ ให้ให้เพชรอีกเม็ดหนึ่งเม็ดใหญ่มากระแทกตาดิฉันอีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือสวยมากจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม ผ่านไป แปด ปีแปด
อืม
ปีแล้วนะ
รู้สึกแก่มากเลยอ่ะแปดปีแล้ว
ไม่แก่ อย่าพูดอย่างนั้นค่ะเมญ่าค่ะ เพราะว่ามันกระทบกับหลายคนนะคะ
อยู่ทางนี้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อย่าพูดอย่าพูดคำว่าแก่มากดีกว่านะคะน้องเมญ่าน่าจะเด็กสุดแล้วในสตูดิโอแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยแต่บอกว่า แปด ปีสวยไม่ส่างจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นที่ได้รางวัลมานะ ไปอยู่บนเวทีที่อังกฤษนะ แล้วก็กลับมาโอ้โหความอบอุ่น
ใช่ค่ะ
ภาพในวันนั้นมันยังคงตราตรึงอยู่ใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้เลือนลางเลยแหละ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆที่ประกวดด้วยกันเราก็ยังติดต่อด้วยกันอยู่
อืม
แล้วก็ถ้าใครมาประเทศไทยก็จะแบบ
ค่ะ
Miss Thailand อยู่ที่เมืองไทยหรือเปล่า หรือว่าถ้าไปเจอบางทีก็เจอกันที่มายอร์กาเหมือนกันค่ะที่สเปน
อ๋อที่สเปนใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าก็ไปอยู่ที่สเปนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือตอนนี้เมญ่าจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่สเปนค่ะที่เกาะมายอร์กาค่ะ
ค่ะ ไปทำอะไรคะที่นั่น
ก็เป็นคุณแม่ด้วยค่ะ แล้วก็ลูกชายเรียนอยู่ที่นั่นค่ะก็เลยจะต้องอยู่ที่นั่นเป็นหลัก
อ่า
ที่นี่ก็มีมาบ้าง แล้วก็มาแอบรับงานบ้าง
ค่ะ แอบรับงานบ้างนะในวงการบันเทิงนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหน้าตาอิ่มเอิบมีความสุขเหลือเกินนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ congrats ด้วยนะสำหรับนะเพิ่งแต่งงานไปด้วยใช่ไหมคะแล้วสามีก็คือน่ารักคอยมาดูแลตลอดเวลาเลยเห็นบอกว่าตอนนี้มีความสุขมากจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความสุขค่ะ แล้วก็ทุกอย่างก็ลงตัวไม่ต้องแบบไม่ต้องเครียดอะไรมาก ก็ได้แฟนมาช่วยดูแลลูกด้วยใช่ค่ะ
ใช่ไหมขอแค่แบบตื่นนอนมาแล้วเจอเขาเป็นคนแรก
ใช่
แค่นี้ก็อิ่มใจแล้ว
ดูเป็นคนข้างรักเนาะ
เนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะความรักนั่นแหละค่ะจะขับเคลื่อนเราไปได้นะคะผู้หญิงก็ต้องมีความรักดีๆแบบนี้แล้วก็รักลูกชายแล้วด้วยน้องแบลิน
<laughs> ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้พี่เบย์สี่ขวบแล้วค่ะจะกำลังจะห้าขวบค่ะ
พี่เบสี่ขวบนะคะอุ้ยหล่อได้แม่
หล่อได้แม่นิดนึงก็ยังดีค่ะก็จะได้แบบว่าเชิดหน้าชูตาได้ว่าแม่มาจาก
นะ
Miss Thailand World เออ
อ่านี่แม่เขามีมงนะคะเออ
<laughs> แม่มีม งลูกก็จะธรรมดาไม่ได้
ก็ต้องภูมิใจนิดนึงนะคะเห็นบอกว่าซนด้วย
อะไรอย่างนี้ ค่ะ โอ้ซนสุดค่ะ
<laughs> ซนสุดเลยใช่ไหม
ซนสุดอะไรสุด
อ่าแต่ก็จะบอกเลยว่าเราเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเรื่องของครอบครัวไปละเรื่องของความรักนะคะเราก็ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยมาเจอแฟนๆบ้างเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการแบบช่วงนี้ทำอะไรได้บ้างแบบมีธุรกิจไหมหรือว่าเป็นคุณแม่เต็มตัวเลย
คือตอนนี้เมญ่าจะเน้นการดูแลลูกเป็นหลักค่ะ เพราะว่าแบบในช่วง
ค่ะ
ห้า ขวบปีแรกก็อยากจะให้เวลาเขาให้เต็มที่ อยากจะสร้างพื้นฐานชีวิตของเขาให้เต็มที่ก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทยอยกลับมาทำงานที่ตัวเองรัก
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มได้ไอเดียว่าโอเค ฉันคงต้องกลับมาทำ TikTok บ้างแล้วแหละ หายไปเป็นแบบเกือบสอง
อ๋อ
อืม
ปีเนาะ แฟนๆคิดถึงหลายๆคนก็แบบ
คิดถึ ง
แม่ค่ะ เมื่อไหร่คุณแม่จะลง TikTok ก็หายนานมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็กำลังพยายามที่จะดึงพลังมาอยู่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะหลายๆคนก็คิดถึงคิดถึงนะคะน้องเมญ่ากันก็ไปเจอกันใน TikTok นี่แหละ
ใช่ ช่วงนั้นจะแบบหนักมาก <laughs> เป็นดาว TikTok ใช่ค่ะใช
คือ นอกจากคุณจะเป็น Miss Thailand World แล้วคุณยังเป็นดาว TikTok นะคะ โอ้โหข่ยันทำคอนเทนต์เหลือเกินนะคะเดี๋ยวพี่ปุ้มกับพี่เมญ่าอาจจะต้องมาประชันกันสักหน่อยแล้ว
ต้องมีสักสักนิดหนึ่ง
นะคะดาว TikTok นะคะให้ได้เจอกันสักหนึ่งช็อตนะคะก็เราก็ได้คิดถึงนะแล้วก็ได้เห็นผลงานต่างๆนะของน้องเมญ่าผ่านทางช่องทาง
<laughs> ค่ะ
TikTok นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มาไทยบ้างอยู่สเปนบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะพูดถึงตอนนี้มาไทยแล้วภาพบรรยากาศความตอนที่ประกวดตอนนั้นมันยังคงตราตรึงมากแล้วรู้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะมีรุ่นใหม่มาแล้วอะ
คือประเด็นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนเพิ่งเกิดไม่นานนะคะ แล้วก็พอพอคุยกับพี่ๆเขาแบบ
อ๋อ
อุ๊ยแปดปีแล้วหรอ ที่เราได้มงนี่จะครบสิบปีอีกแล้วหรอ แล้วเรารู้สึกเข้าใจหัวอกรุ่นพี่ก่อนๆที่เขาแบบ อุ๊ยทำไมผ่านไปเร็วตอนนี้ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆด้วย เพราะว่าโอกาสมาถึงข้างหน้าแล้วเนาะ ก็อยากจะให้รีบคว้าเอาไว้ค่ะ
ใช่
แล้วก็รับสมัครพรุ่งนี้แล้วด้วย
ถูกต้องค่ะเออ
ใช่ค่ะก็เตรียมตัวกันมานะคะ
นับถอยหลังคุณผู้ชมไม่ถึง
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะเริ่มเปิดรับรับสมัครนะคะสาวๆนะคะที่จะมาประกวดปีนี้ด้วยแต่ว่าอยากให้น้องเมญ่าเล่าย้อนไปนิดนึงดีกว่าไหนบอกถ้ายังจำได้แบบแม่นๆเอาตั้งแต่วันที่มาประกวดเอาเวทีไทยก่อนเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
Miss Thailand เนี่ย
ต้องบอกว่าจริงๆเมญ่าประกวดครั้งแรกตอนปี สองพันสิบเอ็ดเวทีเดียวกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็อายุยังน้อยมากแต่ก็ถือว่าเราได้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเวทีเขาต้องการอะไร
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วเราจะต้องเอ่อเจอกับอะไรบ้าง
ค่ะ
พอปี สองพันสิบสี่ เนี่ยรู้สึกว่าใจมันได้อะคือแบบยังไงก็ตามคือต้องมาประกวด และตอนนั้นคือ ณเวลาตอนนั้นน่ะเมญ่ามองข้ามช็อตไปเลยไม่ได้คิดว่าอยากจะได้มงที่นี่แล้ว
อืม ค่ะ
ตอนนั้นคืออยากจะเป็นตัวแทนประเทศไทย
อุ๊ย เหรอ?
งงตัวเองมากแต่อยู่ดีๆตื่นมาแล้วฉันจะเป็นจะไปตรงนั้นให้ได้
นี่ไงคุณผู้ชม อันนี้คือตัวอย่างของคนที่มี passion นะคะ และมีความฝันอันยิ่งใหญ่
ใช่นะตอนนั้นมันคือ passion จริงๆใช่ค่ะพูดแล้วขนลุก
ที่จะไปคว้ามงฟ้าจริงๆอ้อ ค่ะ
ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบเราต้องเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็เป็นช่วงเวลาเหมาะเจาะด้วยที่อยู่ปีสุดท้าย
อ้อ ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รีบคุยกับตอนนั้นรีบคุยกับที่โรงเรียนที่มหาลัยค่ะว่าเออจะต้องไปประกวดนะอะไรเงี้ยแล้วรีบโทรหาคุณแม่ว่าปีนี้จะประกวดเองแล้วนะเพราะว่าปี
อืม อืม ค่ะ โอ้
สองพันสิบเอ็ดเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกคนจะแบบไปสิเหมาะนะไปลองหาประสบการณ์ลองดูสิ
สิบเอ็ดใช่ไหม? อืม
พอปี สองพันสิบสี่ คือตื่นมาแล้วรู้สึกว่าฉันจะประกวด
อา ฉันเนี่ยแหละต้องไป
แล้ว
ด้วยตัวฉันเองจ้ะอืม
ใช่ต้องต้องต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ไปให้ได้ตอนนั้นก็คือเตรียมตัวหาชุดทำผมแต่งหน้าไปเองมาสมัครเองคือทุกอย่างทำเองหมดเลย
อืม โอ้เหรอ? อืม คือมาด้วยใจจริง ๆอะ
มาด้วยใจจริงๆค่ะด้วยความที่แบบยังไงก็ตามฉันทำได้รู้สึกว่าฉันทำได้แล้วณตอนนั้นเนี่ยณปีช่วงช่วงปีเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่มี
ค่ะ
Miss Thailand World หรือว่านางงามที่แบบมาเน้นผิวสีแทนหรือว่ามาเป็นสายมั่นใจซึ่งตอนนั้นปีนั้นน่าจะเป็นเมญ่าคนแรกๆอะค่ะแล้วก็เลยทำให้แบบเกิดการปฏิวัติวงการนางงามขึ้นมา
ใช่ ใช่ อุ๊ยขนลุกนะ พอพูดคำว่าปฏิวัติวงการนางงาม
ใช่แล้วก็ทำให้คนได้เห็นมุมมองของความสวยแบบใหม่ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เป็นแบบใหม่ที่ไหนแค่เราอาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้วแบบผิวแบบนี้ความสามารถแบบนี้ก็คือคนไทยที่สามารถไปอยู่บนเวทีโลกได้
อืม ค่ะ อืม เนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมคะ สาวนครศรีธรรมราชนะมาประกวดปี
ใช่ค่ะ
สองพันสิบเอ็ด วันนั้นเข้ารอบ สามสิบ คน
ใช่ค่ะแล้วก็ได้รางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนด้วยค่ะ
อืมนี่เนี่ย ภูมิใจนิดนึง วันนั้นแม้ว่าจะไม่ได้เข้ารอบลึกๆนะ แต่ว่าพอ
ค่ะ
สองพันสิบสี่ ปุ๊บ เราไม่ give up เราไม่ยอมแพ้ มาใหม่ แล้วมารอบนี้มาพร้อมใจและความพร้อมอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และแล้ว
และแล้วก็ได้ค่ะ
นี่ มงลงจ้ะ
คือ คือเอาจริงๆตอนพอได้มงแล้วเข้าไปที่ห้องก็ยังรู้สึกก็เหมือนตัวเองลอยยังเหมือนฝันอยู่เดินผ่านกระจกแล้ว
อ๋อใช่ไหม ใช่เหรอ
อันนี้ฉันฉันมงเหรอ
ฉันเหรอ ข้าง ข้างบนดิหัวดิฉันคือมงใช่ไหมคะมงกุฎนะคะ
ใช่ค่ะ มงกุฎแล้วก็เอ๊ะเอาที่ได้จริงๆเหรอตอนแรกนึกว่าฝันงงมากแต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าแบบเออเราทุ่มเทมาค่อนข้างหนักแล้วก็เต็มที่ตั้งแต่ก่อนวันประกวดจนณวันสุดท้ายที่เราได้ประกาศมงแล้วก็เรารู้สึกว่านั่นคือ
โอ้ อืม ค่ะ
journey ใหม่ของเราแล้วพอตื่นเช้ามาชีวิตก็เปลี่ยนเลยค่ะพี่ขา
อืม เปลี่ยนเลยนะคะ
เปลี่ยนเลยค่ะโทรศัพท์ตึ้ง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 คนตามอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วเราก็พอเดินเข้าไปในห้างรู้สึกว่าคนก็แบบให้ความสนใจเราก็โอ้นี่เรา
นะ ค่ะ
impact ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
แล้วก็พอรู้สึกว่าปีนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะตั้งชื่อลูกเป็นเมญ่าด้วย
ใช่
อืม
ทุกวันนี้โบยังมีหลานชื่อเมญ่าอยู่เลยค่ะ
ใช่แล้วหนูบางทีหนูเจอหนูหนูไปที่ไหนบางที่แล้วก็เจอแบบคุณแม่เรียกลูกเมญ่าหนูก็
อา
อ้าว
หันค่ะ
ไม่ใช่เราเหรอเขาบอก
อา <chuckles>
อ๋อลูกอายุประมาณที่เมญ่ามงพอดีเขาบอกอ๋อพอดีตั้งตามคุณเมญ่าค่ะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะเกิดมามีชื่ออยู่ในแผนผังของ
เดี๋ยว อา อืม ใช่
Miss Thailand World ว่าเราเป็นหนึ่งในนั้น
เออ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ร่วมปฏิวัติวงการนางงามและอีกอย่างหนึ่งเรายังช่วยสานฝันให้เด็กอีกตั้งหลายคนที่แบบเขาอาจจะแบบเขาไม่รู้ว่าจริงๆเขามี
ค่ะ อืม
potential ที่จะมีความสุขในชีวิต
ใช่ๆ
แต่บางคนก็แบบเนาะต้องเจอกับหลาย
อืม
ๆ อย่าง แต่ตอนนั้นบางคนก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็เหมือนใช้ชื่อเรา
ค่ะ
หรือว่าให้เราเป็นตัวอย่างกับน้อง
อื ม
ๆ ว่าดูสิพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหคิดไม่ผิดจริง
อืม
ๆ ที่วันนั้นเลือกที่ประกวด Miss Thailand World
เอาง่ายๆ คือเราเนี่ยเป็น inspiration
ใช่ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจของเด็กหลาย ๆ คนจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ความสวยนะ บอกโอ๊ยเนี่ยอยากสวยแบบพี่เขา อยากเก่ง อยากจิตใจดี
ใช
อยากมี่ทัศนคติที่ดีแบบพี่เขาด้วย
ค่ะ
คือมันแบบ from inner to outside จริง
ใช่ค่ะ
ๆอะนะ
เมญ่ามองว่าตอนนั้นเมญ่าสิ่งที่เมญ่าพยายาม present ก็คือ real real beauty empowers จริง
ค่ะค่ะ
ๆ ค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าความงามเนี่ยบนโลกคือแค่แค่ตื่นมาแล้วก็เห็นว่าทุกอย่างมันมีความสวยงามในในแบบของเขาฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะได้สื่อให้คนเห็นในในความงามในแบบของเรามันจะดีแค่ไหนที่เราเราอาจจะมีเด็กอีกมากมายที่อาจจะไม่ใช่
อืม ค่ะ อืม
type ของเมญ่าอาจจะเป็น type ที่แบบอวบขึ้นหน่อย หรือว่าอาจจะเป็นมีความรู้สึกว่าฉันไม่มั่นใจเลยอ่ะฉันฉันไม่ได้อยู่ในประเภทที่ถูกเรียกว่าสวยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันคือความสวยงามแค่ความสวยงามที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม
ฉะนั้นนี่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมปีนี้ Miss Thailand World ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้ความงามที่แตกต่าง
อืม
ได้ได้ได้เฉิดฉายได้ได้จุดประกายให้กับคนอื่นอีก
ค่ะ อืมโอ้โฮ
ค่ะ
ฟังแล้วค่ะ อยากจะไปรีบนะคะ กรอกใบสมัครให้เสร็จเลยนะคะ
รีบกรอกเลยค่ะ ถ้าอายุยังไม่เกินนะคะ
นะคะ
สิบเจ็ดถึงสิบหกถึงยี่สิบเจ็ดปี
ถึงยี่ ยี่สิบเจ็ด นะคะอ่าถ้าใครเกินแล้วก็ให้กำลังใจหลานๆอยู่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้พูดถึงอ่า
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ยาปุ้มเขาอะนะคะ <laughs> ถ้าเกินไม่เป็นไรนะคะ ให้กำลังใจส่งต่อได้นะคะ
ค่ะเป็นกำลังใจได้
แล้วอ่าวันนี้ในส่วนของเวทีของประเทศไทย แต่ตอนที่ไปอยู่เวทีระดับโลก
ค่ะ อุ้ยหนักไม่เบาค่ะ
คุณไปคว้า
ปีนั้นน่ะ
People Choice มาด้วยหนักมาก แล้วผัดบอกว่าเดินทางไปคนเดียวไปกับ Miss Myanmar World
ใช่ค่ะแล้วก็คือแบบประสบการณ์นี่คือเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีทางลืม
นะคะ
แล้วก็
อืม
อย่างหนึ่งมันก็คือแบบทำให้เรารู้สึกประทับใจ
ค่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือโอ้โห เป็นนางงามนี่มันต้องอดทนมากๆเลยนะ เพราะว่า
อืม
หนูเมญ่าไปรู้สึกก็เก้ากระเป๋า แล้วต้องเคลียร์ทุกอย่างเอง
ใช่ไหม เขียนทุกอย่างเอง
ใช่ค่ะ แล้วพอไปถึงเนี่ยเราก็ไปเจอออดิชั่น
อืม
Dance of the World ซึ่งเราตอนนั้นเมญ่าใส่ชุดมโนรา
ค่ะ อา จำได้
เมญ่าก็จะต้องหิ้วกระเป๋าทั้งกระเป๋าไปขึ้นโรงแรมมาริออตแล้วก็แต่งตัวตอนนั้นเลย
ค่ะ อืม
และเขาก็บอกแค่แบบเวลากระชั้นชิดมากๆฉะนั้นเราจะต้องแบบทำยังไงเราเรามาเป็นตัวแทนประเทศไทยเราต้องทำทุกอย่างให้แบบเป๊ะๆๆๆเราก็คิดเยอะมากๆ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นพอเสร็จจาก Dance of the World เราก็ไปต่อที่
อืม ๆ
Talents
ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนชุดอีก
โอ้โฮ
คือเอาจริงๆมันหนักหนักพอสมควร
นะ
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ได้อยากจะขู่นะคะ แต่ว่าอยากจะให้ตั้งให้ให้อยากจะมาลองก่อน
อืม
พอลองแล้วก็จะได้เห็น process ว่าจริง ๆ การเป็นนางงามเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากเหมือนกันค่ะ
นะไม่ไม่ง่ายแต่มันไม่ได้ยากขอแค่พกใจไปแล้วก็ความฝันอันยิ่งใหญ่
แต่ก็ไม่ได้ยาก แล้วก็มี passion จริงๆค่ะ
นะพอภาพของวันนั้น Princess Story นะ ที่แบบอยู่ในชุดกาวสีทองอู้ยังสวยแล้วก็ตราตรึงในใจอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ไปได้ People Choice Award มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากที่จะมาสมัครแล้วนะ อยากให้บอกเคล็ดลับอะไรน้อง ๆ หน่อยได้ไหม ใครที่เขายื่นใบสมัครมาแล้ว หรือกำลังลังเลอยู่ว่าเอายังไงจะสมัครดีไหมดี
คือเมญ่าอยากจะให้ให้มองว่าไม่ไม่ได้อยากให้แบบมากำหนดว่าเราจะต้องเป็นนางงามในแบบไหนให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
แต่อยากให้เป็นแบบของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในแบบของเราเอง แล้วก็present สิ่งที่เรามีนั่นแหละค่ะ ให้กับกองประกวดหรือแม้กระทั่งชาวไทยทั้งประเทศ
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากเพราะเราไม่ต้องไม่ต้องมาแบบทำอะไรมากมาย
อืม
เป็นตัวเองให้เต็มที่
ค่ะ
แล้วก็ทำความฝันให้สำเร็จเท่านั้นเองค่ะ
นะ ขอแค่คุณมี real beauty
จากข้างในมันก็จะฉายออกมาข้างนอกนั่นเองค่ะ
ข้างใน อ่า real beauty empower จริง ๆ นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ขอแค่คุณมี passion และความฝันอันยิ่งใหญ่ไปคว้ามงฟ้านะจับใจจูด้วยกันนะคะ
ด้วยกันค่ะ ไปจับใจจูกันค่ะ
จับใจจูกันนะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้แล้วนะคะ เป็น สอง วันที่เราจะเปิดรับสมัครสาวงามนะคะ ที่มีความมั่นใจมาสมัครกันได้นะคะ คุณผู้ชมที่สตูดิโอ แปด อาคาร เจ็ด ช่อง เจ็ด HD ของเรานะคะ ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึง หก โมงเย็นเลยนะ เดี๋ยวดิฉันเองก็จะไปอยู่ตรงนั้นด้วยนะบัวอยู่ตรงนั้นพี่ปุ้มเองก็จะไปเป็นหนึ่งในกรรมการด้วยนะคะ ไปเจอกับน้องๆที่จะมาสมัครกันนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดตามได้ทางแฟนเพจ Miss Thailand World ได้เลยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณเมญ่ามากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห ที่วันนี้ให้เกียรตินะคะมา ร่วมพูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็มาปลุกแรงบันดาลใจให้สาวๆเนี่ยรีบสมัครกันเร็วๆเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์เจอกันอย่างแน่นอนนะคะและกระซิบเข่งเขาบอกว่าจะเจอเมญ่า
ค่ะ อืม
โอ้ก็จะเจอเมญ่าด้วยก็
ด้วย เมื่อไหร่คะเมื่อไหร่
บอกไม่ได้ค่ะ แล้วต้องมามาสมัครค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาเจอกันตัวเป็นๆเลย
เออ
นะใครอยากมีโอกาสมาเจอนะคะ มาแบบเอาแรงบันดาลใจกับพี่เมญ่าคนนี้นะคะสาวสวย
มาขอเคล็ดลับได้นะคะ
เออ ว่าทำยังไงถึงสวยขนาดนี้นะคะ แฟนหล่อด้วยนะคะ ประเด็นนะคะ ก็มา
ลูกก็หล่อค่ะ
ลูกก็หล่อด้วย มาถามได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ความพิเศษก็คือต้องบอกน้องบัวกับน้องเมญ่านะ
อืม
แล้วก็สาวๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
ปีนี้ช่อง เจ็ด HD มีรางวัลพิเศษเป็นรางวัล Rising Star นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้รางวัลนี้จะมีโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่อง เจ็ด HD หนึ่ง
อ๋อ
ปี
โอ้โห
เอ ออันนี้สองสาวยังไม่รู้เลยใช่ไหม
นี่ ยังไม่รู้ค่ะ
เนี่ยมีรางวัลพิเศษนี้ด้วย
นี่คือตัว Exclusive นุ่งคนนี้
นี
ดูสิว่ารุ่นให่ญ่ขนาดไหนนะ
เอ
เออ
อ
เออแหม
โอ้ดีดีดี
อ่ะลองดูว่าจะมาว่านะจับใจจูหรือจับใจแม่ปุ้มก่อนอันดับแรกพรุ่งนี้นะคะ
เออเป็นรางวัล
Rising Star นะ
อืม
Rising Star ค่ะ
ได้ครับอ่ะขอบคุณมากครับคุณบัว
อืม ขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณเมญ่าครับ
มากนะค
มากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
บันเทิงวาไรตี้นะครับคุณผู้ชมครับ